สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มี ID มาแจกอีกแล้วนะครับ ID นี้นะครับเป็น ID ที่หลุดจากการซื้อขายนะครับ ซึ่งปลอดภัยแน่นอนนะครับ และไม่ได้มาจากการโกงนะครับผมเป็นการซื้อขายแล้วลูกค้าไม่เอานะครับ ผมก็เลยเอามาแจกนะครับสำหรับใครอยากได้ก็กติกามีดังนี้นะครับผม 1นะครับกดติดตามนะครับผม 2 กดไลค์3คอมเมนต์นะครับว่าอยากได้เพราะอะไรนะครับผม4นะครับแชร์คลิปนี้ไปนะครับผมอันนี้นะครับใครเร็วใครได้นะครับผมใครที่กรอก ID ก่อนนะครับและเปลี่ยนรหัสก่อนก็ได้รหัสนั้นไปใช้เลยนะครับผม
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will.